อีเวนต์ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า ฟุตบอล
Welcome to PUBG Mobile.
ลิเวอร์พูล เปิด ลิเวอร์พูลไว้ก่อน
อืม
ดูแมนซีกับน่าลุ้นแมนซีเชลซีน่าลุ้น
โอ้ถึงจะฟอร์มเชลซีดีก็เจอกับแมนซิตี้ก็ไม่แน่
เชลซีรู้ไหม ฉายาอะไรเชลซี
I won my last match.
เชลซีอะไร
นมยักษ์
โรบินฮูดโรบินฮูด
อืม
3 วันดี4 วันไล่เปล่า3
นมยักษ์
วันดี4เป็นไข้เปล่า
Let's fight together.
ไม่ใช่โรบินฮูด
คุณเต้ผมใส่ชุดอันนั้นไปนะชุดแต่งงานอะสูทแต่งงาน
ก็คือไปเขา ไป ขโมยขโมยคะแนนทีมใหญ่แล้วมาแจกทีมเล็ก
We will be taking off
อ๋ออันนี้
<laughs>
soon. Be prepared.
เกมหายไปไหนวะคุณเกม
ไอ้ดูดิมันเสมอใครบ้าง เสมออาร์เซนอล ชนะแมนยูไหมเอ้ยแมนยูจะแข่งไงวะ
แต่นัดเล่นกับอาร์เซนอลเสียดายมากเลยนะ
ยังนะ
พ่อเป็นนายกเหรอเลยพ่อเป็นนายกเหรอ
บนพ่อมึงไอ้สัตว์
ดอยเยอะ
ชนะ
พ่อ
ชนะใครวะชนะสเปอร์เสมออาร์เซนอล แล้วก็เสมอลิเวอร์พูลไหมวะ
ดีนะมันมีปรับปุ่มโดดร่มให้เนาะ
มันแข่งอ่ะ
ดีมากเลยอะ ไม่ต้องรอเขา
ฮอสปริงนี่เออเอ้ยหายไปไหนแล้ววะฮอสปริง
ใครสะอึกอะ
ผม
เป็นโรคติดต่อเปล่าสะอึกเนี่ยเดี๋ยวสะอึกตาม
ไม่รู้ดิ
มี UMP อ่ะยังไง
โอเคพี่
เมื่อกี้มันจะเอาซองเจ็ดยัดผมไป
หมวกที่มันแจกนี่น่ารักนะ
อยู่ในกล่องพรีเมียมไง
อ๋อ มายังพรีเมียม
มาแล้วมาแล้ว
มาเลย
มาวันนี้ครับ รอรีแรงค่อยเปิดเอาแต้ม
รอไปกดตอน RP ใหม่มานะ
ใช่ครับ
เอ๊ะซองเจ็ดไปไหนจ๊ะซองเจ็ด
I got supplies.
ซองเจ็ดไปไหนจ๊ะซองเจ็ด
คูณสามมีใครเอาไหมผมเก็บไว้ให้
ได้ได้ได้ครับเอาเลยคุณเต้ ใครมีคูณสองมาเลขกับคูณหกได้นะ
ได้คูณ6แล้ว
ฉากนี่มองยากจังรอบนี้
ตอนนี้ฮะ เดินหาซอง7อยู่ตอนเนี้ย
27เหรอ นี่
I got supplies.
เมื่อกี้รถ
เฮ้ยมีรถมาเต้
ไอ้ UAC ตั้งหลายคัน
มีรถมาเต้ ไปเสา ฟังไปเสา
เสาไหนคุณเต้เสาซ้ายเสาขวา
เนี่ยเสา ใกล้สุดเลยเนี่ยเสามาฟ้าเนี่ยเสาเรียกเลย
โอเคครับ
ชิงจะยิงทัน ขับจากไหนวะมาตะไกลเลย
ไปไปไปลาดตระเวน
ผมหมดจะแอบนะว่ามันจะ
เมื่อกี้แชมป์มาซอง7ป่ะ
อืมที่เป็นกระสุนนะกระสุนลูกซองอะ
อ่ะยิงว่ะ
โอเค
โอ้ยิงใครคุณเต้ยิงคุณเต้เหรอ อืมเอาตายเลยเหรอ
ตาย ไม่รู้เรื่องเคย
ความหวังหมู่บ้าน
ไม่มันโคตี้
แล้วคุณเต้ยิงใครอีก
โคตี้โคตี้
อ๋อโอเคโอเค
มันโคตี้ ตี้เนี้ยมันยิงตี้ยิงรถผมก็งงว่ามันเอ้า แล้วมันไอ้ตี้ยิงรถไอ้มันน็อกไว้นะ
สักครู่ครับคุณเต้
ยิงผาเลยเจ็บอยู่
เก็บบิดไหมเหรอ
มา
อ๋อ เอาเฮียลัง
เออ มาดิไอ้สัส ขนาดยังระวังหลบส่ง
ข้างล่าง ข้างล่างบ้านสองหลังมี เพื่อมันมาแล้วเนี่ย
เหี้ยหลังมาจากไหนวะ กำลังดัน
Help!
โอ้แม่นยังวะ ล็อกได้ไว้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  สวย
Help!
โอ้โหมันคมปะ
เจ็บปั๊มยาอยู่
แจ็ค
เอ้าข้างล่างยิงมาข้างล่างยิงมา
มีพึ่ง
เออผมว่า
คุมไปสิ
ดูกระตุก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 
Watch out!
ไหนนี่
กระตุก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 
ข้างล่างข้างล่าง มันมีตัวข้างล่างอ่ะ
ไปเสาก็ดีนะ เผื่อคนหนึ่ง
ผมส
มีรถไหม
นู่นไงไอตัวล่างอ่ะเจ๊เออ ไอตัวล่างไกลๆเลย เออแถวนั้นแหละ
สองตัวตรงเต้สองตัว
ห้องน้ำเหรอ
มีคนขับรถมา
ใช่
เสียงรถ
มองไม่เห็นว่ะ
คนขับรถขวามา
ผมไม่ได้ยินว่ะ
ตัวหนึ่งตรงเต้อยู่
ถอยเลยก็ได้มั้ง
อืม
เช็คมีรถไหม
มี
อืม
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไปมุก
เกมไปเลยไอ้แชมป์ไปเลยแชมป์ไปเลย
ไปชุบ ประสาทแล้วกัน
แชมป์ไปเลยแชมป์ไปเลย ไปด้วย
เอาไงแน่
ไปด้วยกันง่ายดีกว่าเพราะว่า
มันไม่น็อกไง ยิงมันไม่ร่วงไงเมื่อกี้นี้
มันน็อกมันชุบได้มั้งเอานี่
เนี่ย
แจ็ค
ข้างหน้า
ข้างหน้ามี
ไม่นอนอยู่แจ็คนอนอยู่เห็นยังแจ็คยิงให้หน่อยเร็ว
โหด โหดเด็กเอ้ยลูกซอง <laughs> ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ไปเลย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 
ผมนึกว่าแจ็คเห็นอ่ะเมื่อกี้
ไม่เห็นแล้วล่ะแต่ถือลูกซองอยู่
เห็นแต่ว่าถือปืนถือลูกซองอยู่
เรายิงขู่แม่งไปก่อน ไม่มีสโมกนะไม่มีสโมก
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีรถนะมีรถนะ
ไอ้เฮียคนนี้อยู่ไหนวะ
อยู่ห้องน่าจะอยู่ห้องน้ำอ่ะ
ทางหินมา มีตัวใกล้มันมีตัวใกล้ อ๋อหลังหลอด หลังหลอดเจ็บ นั่นแหละ ตุ่ม
อื้อหือ
ไหนวะ
Help!
โอ้ยไหนไม่ใช่หลังรถอยู่นี่
เมื่อกี้มันอยู่หลังรถไง
I'm recalling a teammate.
เดี๋ยวลงมาช่วย
ชุบเพื่อนก่อน
Thanks.
มาละมาละ
ชัด
อีก5 วิ
มาดิ ขึ้นมาดิเพื่อนขึ้นมาดิเฮีย
อยู่ไหน
อยู่นี่หน้าผม
Watch out!
กำลังลงจะกำลังลงกำลังลง
อยู่ตรงรถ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 
Help!
โอ้ยตรงหน้าผมเลยโอ้โหเสียดาย
Marked a location. Don't give up. Your teammates can still recall you.
อยู่ในชุบแล้วครับ อยู่ในชุบแล้วคุณเต้นั่นน่ะเห็นยังเต้ยิง
ตรงไหนวะ
สวย
ไอเวน
Awesome. I'm recalling a teammate.
อืม
เราไปเก็บศพมันเลยน่าจะมีของอยู่
Thanks.
ผมถอยแล้วกัน
ผมไม่มีสโมกนะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไปเอาเอเคนี่แหละไม่
UMP ความบ้านเลย เหมือนยังมีอยู่นะเพื่อนมันอะ มาตามหลัง เฮ้ย
Help!
มีจากไหนอ่ะ
Marked a location.
อ๋อบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้โอ้โหเหี้ยเต็มเลย
โอ้โห
อย่างเยอะเลย
ตายแล้วไปไหนดีวะเนี่ย เมื่อกี้
เนี่ยผมยิงบอทนะไอ้ตัวนี้
ชิบหาย
เนี่ยตัวขวาโคตรเยอะเลย สามตัวสี่ตัวมั้งสามตัวอย่างน้อย
จะไปไหนดีวะ
เห็นไหมวิ่งมาเลยคุณเต้เป็นพรวนเลยเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะแต่ผมถือปืนวิกเตอร์เลย
ดูมา
ช่วยคุณแจ็คดีกว่าเอ้ย
ผมถอยก่อน
ไปก่อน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 
ปืนไม่
เอารถไปเลยเอารถไปเลย
ปืนไม่พร้อม ปืนผมเป็นระยะประชิดเลยไม่ไหว
ไอ้เหี้ยมันกระตุกวะ
ข้างหน้าบอทคุณเต้ข้างหน้าบอท
ปืนผมระยะประชิดหมดอะ
คุณได้ยิงกับใครอ่ะโอ
บอดบอด้บอดบอด
มีดีพีนะในบ้าน
โอเคได้ปืนสเปรย์แล้ว เดี๋ยว
นี่มันกระตุกถูกจังหวะชิบหายเลย
มาแล้ววะทำยากก่อน
อ้อมไกลหน่อยเว้ย เนี่ยสีดูยากชิบหาย
ใช่ครับอยู่เยอะแยะ มีเกาะดีๆไหมเนี่ย
Watch out!
หินนี่ฮะ
โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ชอบสีแบบนี้เลยเว้ย
โอ้ยชิดผมสองคนละ
มาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้ววิ่งไปแล้ว
กำลังขึ้นเนิน
วิ่งไป เฮ้ยมันได้ยินเสียงเต้มาข้างหลังแล้วมันถอยมาแล้วมันได้ยินเสียงเต้
Help!
โอ้โห
ถอยก่อนถอยก่อน
Awesome.
ตกไป
อู้
โอ้
ไป
ยา
สามตัว
ยาพันพันเดี๋ยว
Help!
โอ้โห เจ็บอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ก็ผมบอกก่อน
เจ็บอยู่นะ
โอ้ไม่มียา
อืมต้องพันอ่ะ อ่ะ โอ้
โอ้มองไม่เห็นเว้ยโอ้ถ้าไปต่อไปแบบนี้อย่างนี้ออกเหอะมองไม่เห็น
ไม่ได้เลย ออกเลย
โอ้โหผมก็แรงอ่ะ
อืม
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เชี่ย
ประเด็นคือมันมองไม่เห็นเนี่ยหรอ
ไปก่อน ยาไม่มี โหเต็มเลยคุณเต้
โอเค ใช่ใช่ใช่
อี เอาเอาใช่ใจเย็น
เนียนเนียนเนียน
Awesome.
ซ้ายยิงมันอะเมื่อกี้
ใช่ผมจะพยายาม ตุ๋ยให้ได้ ฉลาดว่ะหนีไปแล้วมันก็จะยิง
ผมมองไม่เห็นเลยว่ะ
เนี่ยข้างหน้าผมไปแล้วขับรถไปแล้ว
มุมมองทีวีกับไอ้มุมมองมือถือกับมุมมอง iPad เป็นคนละเรื่อง
เนี่ยมันไปแล้ว
เรามองเราเห็นแต่ดินกันใช่ไหมแชมป์
น่าจะไปเฝ้าบ้าน บ้านนี้แหละ
เรามองใช่ไหมแชมป์เรามองเห็นแต่
โอ้ไปนู่นเลย
ผมเห็นมันตามมา
ดินใช่ไหม
อืมแบบ
แต่เกมมันไม่น่าจะมองเห็น
ลาวาน่าเฮียนี่ skin เยอะ
นูเยสมันยิงอะไรวะนูเยส
ไม่เหลืออะไร
ไอตัวนี้เอ็มเมื่อกี้ M4 น้ำแตกเมื่อกี้ M4 น้ำพุ
ใช่แต่
เออน้ำเข้าจอเลยอ่ะ
น่าจะเจ็บอยู่นะเมื่อกี้เดี๋ยวขอดู replay หน่อยมันโดนเท่าไหร่วะ
นี่ไงน้ำแตก
อืม skin เยอะ
หัวหัวเครื่องอะไรเหี้ยเนี่ย
อ๋อเห็นได้ละ เห็นละ
ยังเป็นสองที่ยิงกันอยู่ตอน
ไกลเกิน
นี่4-1ป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ สูตรขาวด้วยดีกว่า
ไม่นะไม่ได้4-1นะ
โถ่เอ้ยหมดแล้ว
3-1
ตัวสุดท้ายเนี่ยผม
เหี้ยนี่ยิง ยิงโคตรเยอะเลย
รายงานมันกันก่อนไหม <laughs>
หัวหัวเครื่องอะไรเหี้ยเนี่ย
รายงานเพื่อเช็คก่อน
นี่
เอาไปก่อนรายงานก่อน รายงานไปก่อน
ถ้าโดนแบนก็จริงกันฮาเลยนะ
โกงการเล่น มองทะลุกระสุนผิดปกติ เร่งอัตโนมัติเอาไป3ติ๊ก
จะขึ้นยังไงไม่โดนวะเนี่ย
ซ้ายซ้ายคุณเต้ซ้าย
เออ
สายมานะคุณเต้
มัน มันเนี่ย อ้าว
โอ้ยิงกด2 ก็บอกเลยเวน
โอ้โหสามกระบอก
อืม
โอ้โหไม่ทันไหม
โอ้ยลากไปทันด้วยลากทันไหมลากทันไหม
ไม่ทัน ไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
<laughs>
เจ็บ
ไอ M4 ด้วยใช่ไหมเอ็ม
เมื่อกี้หัวโผล่ผมโดนยิงหัว เออหัวโผล่นิดนึง
ผมยิงกดมา2กระบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่งั้นลากได้แล้ว ผมรีบสแนปมาหน้าเมื่อกี้ อืม